ครูจะแจกของวิเศษแล้วนะ ตั้งใจฟังทุกคน คุณเกิดวันอะไร จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เริ่มพรุ่งนี้นะคะ เริ่มพรุ่งนี้ คุณเกิดวันอะไร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนเที่ยงตรง ฟังนะคะทุกคน ตอนเที่ยงตรง คนที่เกิดวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทุกคนจะทำเหมือนกันแต่ทำคนละวัน ใครที่เกิดวันจันทร์ทำวันจันทร์ ใครที่เกิดวันอังคารทำวันอังคาร พุธทำพุธ คนที่เกิดวันอะไรให้ทำวันนั้น เวลาเที่ยงตรง ไม่ต้องเที่ยงของใคร ให้เที่ยงของคุณ ถ้าคุณยึดนาฬิกาของคุณ ให้เที่ยงนั้นเป็นเที่ยงของคุณ เข้าใจนะคะ ให้คุณไปหาก้อนหินหนึ่งก้อน สมมติว่าคุณอยู่บ้าน แต่มันจะได้แค่บ้านกับที่ทำงานนะคะ มันจะได้แค่บ้านกับที่ทำงาน ถ้าเป็นที่สาธารณะทั่วๆไปไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ให้คุณหาหิน หินฟังให้ดี แล้วไม่ต้องถามว่าหินอะไร คิดเอง หินก็คือหิน เข้าใจคำว่าหินเนาะ ห้ามเอาในบ้าน ห้ามเอาที่อยู่ในร่ม ต้องเอาหินที่มันอยู่กลางแดดอะค่ะ คุณหินที่มันอยู่ทางถนนหน้าบ้านก็ได้ พอคุณได้หินมา ฟังนะ พอคุณได้หินมาหนึ่งก้อน คุณบอกก้อนนี้แหละ ฉันจะเอาก้อนนี้แหละ ให้คุณเอาหินไปล้างน้ำ ล้างน้ำนอกบ้าน อย่าล้างในตัวบ้านนะคะ เอาน้ำตักน้ำมาหรืออะไรก็แล้วแต่เอาขันตักใส่ที่จะออกมาตรงบริเวณที่รับแดดได้ ให้ล้างหินก้อนนั้นให้สะอาด ฟังนะคะ ให้ล้างหินก้อนนั้นให้สะอาดนะ เอาน้ำตักน้ำมาแล้วก็มาล้างตรงบริเวณที่มีแดดนะคะ ที่มีแดดส่องได้ ให้คุณล้างน้ำซะ เสร็จแล้วให้คุณเอาก้อนหินก้อนนั้น ให้เอาก้อนหินก้อนนั้นวางตากแดด ฟังนะคะ วางตากแดดในที่สูง คำว่าที่สูงคือบนโต๊ะบนเก้าอี้บนอะไรมันมันที่สูงคือไม่ใช่ที่พื้นดิน เอาน้ำไปล้าง น้ำที่ล้างต้องล้างบริเวณไม่ให้ล้างในหลังคาบ้านนะคะ ต้องนอกชายคาเท่านั้นนะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วให้คุณตาก ให้คุณเอาหินก้อนนี้รับพลังงานแดดสองชั่วโมง ฟังนะคะ ฟังนะทุกคนสองชั่วโมงขึ้นไป คุณล้างหินเสร็จคุณเอาหินนะคะไปวางในที่สูง วางโต๊ะวางเก้าอี้วางตรงไหนก็ช่างนะคะ วางให้เขาได้รับแสงแดด นะคะ ใช่ วางตาวางตากแดด วางรั้วก็ได้นะคะ ขอให้อยู่ในบริเวณบ้านแล้วทีนี้ ให้อยู่ตรงรั้วบ้านเรา ให้อยู่เก้าอี้ของบ้านเรา ให้อยู่อะไรก็ได้ที่เป็นบ้านของเรานะคะ เสร็จแล้วให้คุณเอาหินวาง ให้ตากแดด ให้รับพลังงานแดดให้มากที่สุด เพราะช่วงบ่ายแดดจะจัดมาก ให้คุณวางสองชั่วโมงเป็นต้นไป บางคนครบสองชั่วโมงแล้วเก็บเข้าบ้านก็ได้ หรือบางคนแต่ถ้าให้ดีที่สุด ห้ามเกิน สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า นาฬิกา ฟังนะคะ หินก้อนนี้จะต้องถูกเก็บเข้าบ้านไม่ให้เกิน สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เด็ดขาด ถ้าใครสมมุติว่าฉันดูนาฬิกานี้ แล้วสิบฉันจะตั้งเวลาไว้เลยว่า สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ฉันจะไปเก็บหิน คนนี้จะสุดยอดที่สุด คุณจะได้รับพลังงานหินที่สุดยอดที่สุดของมนุษย์แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณกลัวลืม เพราะถ้าพลาดปุ๊บ คุณต้องไปรอเป็นวันพุธหน้า คุณต้องไปรอเป็นวันพฤหัสหน้าทำใหม่เลยนะทำใหม่เลยนะ แคนเซิลเลย ตอนเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เป๊ะ เอาเข้าบ้านเลยค่ะ ฟังนะทีนี้ คุณจงเอาหินก้อนนั้นนะคะ มาไว้ที่หัวนอน หินก้อนนั้นจะอยู่บนหัวนอนคุณจนครบเก้าสิบเก้าวัน หินก้อนนั้นนะคะจะไม่ใช่หินธรรมดาอีกต่อไป พอหลังจากที่คุณได้หินก้อนนี้ค่ะเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วให้คุณเขียนกระดาษอย่าลืมนะคะเขียนกระดาษ กระดาษเล็กก็ได้ค่ะสบายๆง่ายๆนะสีขาวสีอะไรเขียนไปแล้วเอาหินวางฟังนะทีนี้ทุกคืน ไม่ว่าคุณจะนอนหรือว่าตอนคุณจะตื่นฟังนะคะฟังดีๆ ให้คุณขออะไรหินก็ได้ค่ะ ฟัง ขอสิ่งที่ คุณคิดว่าหนึ่งเร่งด่วนที่สุดสองอยากได้จริงๆไม่ได้ล้อเล่นถึงหินก้อนนี้ให้มองมองแล้วพูดเหมือนหินมีชีวิตฟังนะคะลองดูนะเก้าสิบเก้าวันพูดเหมือนหินก้อนนี้มีชีวิตจริงๆ เดือนนี้ฉันขอ เดือนนี้ฉันขอเงินสดสามแสนนะเดือนนี้ฉันขอเงินสดสามแสนนะ ฉันได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฉันได้ใช่ไหมฉันได้เย้ฉันได้เรียบร้อยแล้วเหมือนเราพูดแล้วเราได้เหมือนเราพูดแล้วเราได้เหมือนเราพูดแล้วเราได้ฟังนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขอสามแสนยกตัวอย่างนี่แค่ยกตัวอย่างนะอย่าโอเวอร์ฟังนะคะอย่าโอเวอร์ เพราะอะไรคะคนที่ cancel ไม่ใช่หินคนที่ cancel คือใจเราอย่างที่ครูเล่าให้ฟังเวลาคุณขอหรือเวลาคุณพูดอะค่ะเวลาใจคุณไม่เชื่อโอ้คุณจะได้มาจากไหนว่าสามแสนนี่คุณ cancel แล้วนะคุณขอไปหินก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะฉะนั้นขออะไรก็ได้ที่คุณเชื่อ ขออะไรที่คุณเชื่อว่าคุณทำได้โอ้เดือนละสามแสนง่ายมาก คนที่ได้คือหนึ่งฟังให้ดีนะคะ โอ้โหละเอียดยิบเลยนะนี่แล้วไม่เคยให้ใครด้วยบอกเลย ฟังนะคะหนึ่ง คุณต้องเชื่อให้มากที่สุด ว่าหินเนี้ยเนรมิตอะไรให้คุณก็ได้ อาจจะยากสักนิดนึงแต่ไม่ยากสำหรับคุณแน่นอน มันอาจจะยากสำหรับใครหลายๆคนแต่ไม่ใช่คุณจำไว้นะคะ คุณต้องเชื่ออะไรก็ได้ที่มันเหนือจินตนาการคุณต้องเชื่ออะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเกินความคาดหมาย คนอย่างครูค่ะผ่านมาได้ถึงวันนี้ถ้าคุณมองกลับไปคุณว่าเหลือเชื่อไหมเอาแค่นี้ก็พอแล้วคุณมาดูเก้าสิบเก้าวันนี้ที่คุณจะเจอ